ใส่แมสให้หยัง <laughs>
เนี่ยโควิดกับน้องเกดเราบอกเรามีอาการคล้ายๆกับโอ้ my god
จริง
วันนี้จะทำเมนูอะไรลูก
ทอดปลาทูค่ะกับตำหมักแตงค่ะ
ตำแตง ตำแตงหรือว่าตำข้าวปุ้นดี
ตำแตง
ตำแตง
ฮะ
ตำแตง
ตำบักแตง
ข้าวปุ้นเหรอ
บ่
ตำแต
ข้าวปุ้นบ่แซ่บ
ง
อีหลีเนี่ย
ลาเพชรอาจจะ
มีแต่บักแตง
ปลาทูสมัยก่อนเจ็ดบาทสามตัวตอนเป็นเด็กน้อยว่าอีละหญิงบ้านเมืองเขาสิทอดตอนอันนี้นะเอ่อน้ำมันทอดๆได้มาทอดแบบนี้
ก็แล้วแต่อาย
ไผ่บ่แซ่บไอ้แซ่บมาค่ะตำมะฮุ่งได้แบบนี้หญิงหญิงวันนี้จะตำมาแตงพาลูกกินนะจ๊ะผู้ใดสนใจเนื้อจะบองไข่จะบองเรายังมีอยู่นะตอนนี้เหลืออยู่สิบกระปุกหมดกระปุกนี่หมดเซตนี่ไอจังสั่งจ้ะนี่จะหกสิบเก้าบาทมันเป็นแบบนี้ไหมมันไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกแต่ว่าเราห่อไว้พร้อมที่จะส่งนะคะหกสิบเก้าบาทจะลาหมดแล้ว
มีตัง
ดีทองดีทองเนื้อกระบอกก็ยังมีอยู่คนน้องโบอ่ะไปซื้อกระบอกได้นะห้าหกรอบเธอละสี่ห้าถุงต้องใช้เพิ่นมักกินอีดีไอ้ก็เลยแถมให้เพิ่นซะนายบ่มักปอกเปลือกเด้อ
เฮาก็บ่มักถ้ามักแตงอันนี้
เนาะ
เอามา
มักเหรอ
อืม
เฮาก็บ่มัก
เปลือกมันฝาด
แซ่บนะกรอบ
กินแล้วปากเหนียว
ไอ้หยัง
บักแตง
แตงไหน
บักแตงเปลือกมัน
โอ้ยเกะโบยบ่พอดอก
เฮาบอกแล้วว่าบ่พอ
มันมีหลายอย่างเลย
คนเยอะว่ะ
นายแห่งเป็นคนตำส้มตำแซ่บพร้อมเพราะว่าเขามีปลาแดก
แม่น
KPP
แม่นแล้วจ้า
จิ้มก่อนเด้อหิวข้าวแห้งมันนี่อ่ะอือหือแตงผมมันนี่นะตื่นสายบ่ายโมงแล้วเพิ่งเฮ็ดคลิปอู้เสียใจเด้ปีนซ้ายปีนขวาในที่นอนโอนจ่ายค่าประกันอีกมันครบรอบวันที่สิบเอ็ดนายเอาวันที่เก้าเลยเนาะเก้ามกราเนาะตำมังแตงนี่ต้องใส่พริกแห้งมันถึงจะอร่อยมันหลายแล้วนะโบพอเนาะยังตำอีกก็ได้
พอพอ
เพราะมีแนวกินหลายอย่าง เตรียม พริกแห้ง ปุ๋ย ไม่ต้องกลัวนะคะมันเป็นการแบบว่า
มันกระเด็นข้างแหน่แท้
กินเลย
แห้งละเอียด
ร้านไหนอันผู้ชายหลาย ลูกข่อยบ่กล้าออกข้างนอกเลย
เพราะว่างาม
งามจ้ะจะมากไหม
ปลาร้า
เค พี พี ขวดละสามสิบห้าบาท อร่อย ใส่ลงไป น้ำปลาอร่อยต้องน้ำปลาของเมกาเชฟ ใส่ลงไป โอ้ยมันมีมะขามเปียก ตำอันนี้ต้องใส่มะขามเปียกอย่างเดียวเลยจังแซ่บ เปิดร้านขายอยู่หน้าชาวาใช่บ่นายเนาะ ใส่อีกนิดนึงนะจ๊ะไม่เยอะ ใส่ในแทนก็ได้เนาะ มะนาว โอ้หอม อืม อืม
ซิมหลายแท้
อืม บ่พอส้มมะนาวบ่มีน้ำ มาใหม่ อือหือ เลิศไปปัง พร้อมเสิร์ฟค่ะ
เขินเดินเข้าห้องน้ำเลย
สักวาง
โอ้ย
นั่นเดี๋ยวมันจำเป็นต้องทอดเนื้อหรือเปล่าคือว่าจะมีแล้ว จะไปอีก สวัสดีอีกรอบพี่น้องจ๋ามาเด้อมานะ ปลาทู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะปกติละกาบลูก คือเงงเงงเงงแบบนี้
บตีดอกจ้า
อย่าจับแห้งเด้อ อืม
เขา
อืม แมงวันมาด้วย อืม อืม มาละ อืม งมจับไปแหลกเขา กินหน่อย อาหารมีแต่แซ่บๆวันนี้คนละโต๊ะ กินมาหลายเบิ่งเนี่ย
เอาบ่ บ่ได้ ว่าเฮือนอายนี่บ่ธรรมดา
หืม
เฮือนอาย
อ๋อมันอยากเข้าหาพวกที่มันสามารถกินได้ได้
หืม หอม
หรือว่าที่เฮาคัน
มีตำบะเค็มปานใดเนาะ มาละ อร่อย สมัยเป็นเด็กน้อยได้กินปลาทูกับแหนมตุ่มจิ๋วอลบาทแล้วโอ้โห คืออาหารที่อร่อยที่สุด แล้วไม่ค่อยได้กินนะ
แต่ก่อนปลาทูก็เป็นอาหารโปรด
อีหยังนี่
บ่มี
เอาไว้ไปหมดไปเนี่ย น่าจำได้ตอนนายเป็นเด็กน้อยเนาะ ปลาทูแค่ละเจ็ดบาท สี่ตัวแต่ไม่ได้ใหญ่แบบนี้ได้ไปทูแต่ก่อนนะ เป็นปลาทูน้อยๆ ไปกินปลาทูได้กินทอดไข่ กินปลากระป๋อง ดีใจขนาด ก็ไม่ค่อยได้กิน เพราะแม่หาแต่กระป๋อมหา กบเขียดไปนี่นะ คนสมัยคู่มือนี่ครับ อยากกินของป้า เนาะ ถ้ามันหมดแล้วเดี๋ยว
ให้เอามาขาย
เนาะ
ให้เอามาขายปลาทู
แต่ก่อนบ่แต่ก่อนเป็นยายอย่างวะ ลูกคุมหลังตลาดนั่นแหละก็ไม่ใช่อ่ะได้ฮะ นี่ไอตินเห็นไหม เดลิส แต่ก่อนนะเราเป็นคนแรกเลยที่เอามาขายอยู่ กูทุ่มน้ำ ตอนค่ำๆจะเห็นเมนูที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยกินนะจ๊ะ อย่างนี้ เอาอะไรมาข่มหญิงมึงอะเอาอีสามละอืมกรอบ อันนี้นะกินกับอันนี้บะเข้ากันต้องกินกับส้มตำลาบ
กินข้าว
ด้วยโอ้เบิร์เลย แม่ขัดคอไม่เนาะเจ็บ
มา มามามา
โอ้โห
เฮ้ย หมูมาจ้ะ นี่ข้าวเช้า
เจาะบึ้งนะไป อืม
นั่งนั่ง
อืม
กินข้าว กินเป็นอยู่ปลาทู
กินยัง
ปลาทู
อืม กินกิน กินปลาเข็ง
กินเป็นตะปะเฮงบะ
เจ้าปืนเนี่ยบอกยิงปลาเนาะ
ไปใส่ค่ะ
เอาปืน
อยู่ใส่
ฮะ
อยู่ใส่ เอาไปยัง
ยิงปลา
อืมเอามาปรับเอามาเผาเลยเด้อ
เดี๋ยวเอาปืนมาทางนี้เองเลย
บอกกูยังบอกเป็น
กินปลาตัวใหญ่หรือใหญ่เลย
เออเอามายิงเอ้ยเอามาเผาเลยเด้อเดี๋ยวกูดังไฟค่ะ
เอาปืนก่อน
เออปลาอยู่ใส่
ฮะ
อยู่อ่างนี่
ไอ้ยัง
อยู่สระหลวงนี่
นี่นี่ห่วยนี่
อ่ะ
เออ
ไปนะ กูดังไฟท่า เดี๋ยวกูเลี้ยงเบียร์
เห็นคือมันฟูปุ๊บปุ๊บสองตัวใหญ่นะปลามันปืนยังวะปืนกูยิงอยู่หน้านะ
กะลิน
เห็นแล้วมันเห็นเลย
ข้าง
โมจ้าโอ้ยเพลงมิวสิก เผ็ดเนาะเผ็ดปะ เอาเกลือมานำบ่
ทางหักคอแล้ว
ปั่นเข้าแน่นๆกลืนเบือดเดียวเลย
เหรอ
อืม
เอามาเนี่ย
มันอยู่ใส่
ปั่นแน่น
แน่นแน่น
แน่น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 
แน่นอยู่แต่
ๆแน่นๆกลืนลงเธอเดียว
อืม อืม ค่าคอตายใส่
แบบนี้
อืม ลูกสาวกลางขาคอ
รู้เรื่องแล้วมันบ่ลง
ป่า
เอาไปกลืนซ้ำ ข่าวลงบะ
ก้างหาลงแล้วแต่เข่าบ่ลง
เผ็ด เอามาเผาในเด้อ เอามาเผาในเด้อ
โอ้
อืมครับ
มันลืมหัน
ลืมอย่างอ๋อเอาอย่างฮึ
อย่าบอกมัน
อ๋อเกลือ กอดน้องให้แน่นๆ
ข้าวสำนีก็กินบ่หมดกินน้ำยังแซ่บอ่ะ
หิวมะ
ยังบ่หิวก็ไปคุยกินแซ่บมากอืมพอดีกินด้วยตำหน่อยเดียวเนาะ
อืม
ประเทศอะไรวะกุ้งแช่น้ำปลา
ใช่ไหม
เวลาสิตัดต่อคลิปพอดีอยากไปส่งของ
ไปซื้อ
ไปซื้อแล้วก็ไปซื้อผ้าเซ็ตนำเด้อเผ็ดขนาดเลยพี่น้องจ๋าเผ็ดมากใส่นี้ถ้าน้องเกดเราใส่นี่เราต้องมีอันนี้นำได้ผงนัว
แม่นปะ
เค็ม
สูตรยายวิน